เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันที่ แปด โดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวม เก้า คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ได้ดำเนินโครงการสำคัญเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ อาทิ การส่งเสริมเยาวชนและนักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการใหม่ การพัฒนาและเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ตลอดจนการดำเนินงานในโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ได้แก่ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน โครงการส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนในพื้นที่ธุรกันดาร โดยได้ปฏิบัติการกับชุมชนและโรงเรียนเป้าหมาย จำนวน หนึ่งร้อยสอง ชุมชน สามสิบเอ็ด โรงเรียน นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วตามนโยบายรัฐบาล